ข้าวไม่กินปุ๋ยเป็นกันเยอะครับพี่เวลานี้หลายคนก็ทำนาไม่ได้พัก หลายคนก็ทำนาในพื้นที่เสี่ยงต่อการใช้น้ำเป็นพิษ อยู่ใกล้โรงงานอยู่ใกล้ชุมชนมั่ง หลายคนก็ใช้น้ำบาดาลครับ เหมือนพี่น้องที่อยู่ดอนปลูเวลานี้ก็สั่งซื้อไอรินฟูวิกลุงแหลมมานะ หลายๆ คนก็แนะนำบอกต่อกันนะครับ ขอบคุณพี่น้องทางไกลด้วยพี่น้องที่โคราชครับ สั่งซื้อคุณพลาวสั่งซื้อยกลังยกโหล เสียยุ่นรถไถซิ่งก็สั่งซื้อโปร 5 แถม 1 และหลายๆ คนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อครับเอ่ยไม่หมดครับไอรินฟูวิกหัวผสมปุ๋ยฟอกดินมันดียังไงครับ มันมี fulvic acid มี humic acid มีไฮโดรเจน มีออกซิเจน มีคาร์บอน ซึ่งล้วนแล้วแต่สร้างกระบวนการทางชีวภาพในดิน ช่วยให้ดินปลดปล่อยแร่ธาตุดินปล่อยปุ๋ย ไปสู่พืช ช่วยให้ระบบรากพืชแข็งแรง ดูดซึมดูดซับธาตุอาหารได้ดี ช่วยฟื้นฟูดิน แก้ปัญหาดินแข็งดินกระด้าง เติมอินทรีย์วัตถุในดินอย่างรวดเร็วครับ 1 กิโลกรัมผสมปุ๋ยได้ 50-100 กิโลกรัมหว่านลงในนาเราได้ 1 ไร่ 2 ไร่ 3 ไร่ 4 ไร่ครับ หัวผสมปุ๋ยฟอกดินตัวนี้นำเข้าจากโกลมอสหรัฐอเมริกานะครับ ข้าวไม่กินปุ๋ย ข้าวไม่แตกกอ แต่ด้วยปัญหาใดๆก็แล้วแต่นะ เอาตัวนี้ไปช่วยครับไอรินฟูวิก หัวผสมปุ๋ยฟอกดินครับ